นั่นไงนั่นไงโอ้ my god มันออกมาแล้วชิบหายแล้ววิ่งดิครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปหลอนกันอีกแล้วครับใน map ที่น่าเล่นมากๆอีก map หนึ่งเลย จริงเหรอโอ้โหแล้วเราจะรออะไรล่ะงั้นไปเลยดีกว่า Let's go เอาละทุกคนตอนนี้นักสำรวจก็จะเดินทางไปผจญภัยแล้วนะครับโอ้โห ดูที่นี่สิ มีของอะไรให้เราบ้างโอ้มีไหปลาร้าเราก็เอาไปด้วยโอเคงั้นเราก็ไปต่อเลยดีกว่า อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะโอ้ ไม่ใช่ รถลากนี้มันต้องใช้เชื้อเพลิง ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยกดไลค์กดติดตามให้ห้อยด้วยนะครับและตอนนี้เราจะเดินทางไปไหนอ่ะตอนนี้เราอยู่ในโลกยุคดึกดำบรรพ์ยุคโบราณเราจะต้องมุ่งหน้าไปหาสมบัติ เอามาขายจริงเหรอด้วยรถลากเนี่ยนะใช่แล้วเอาล่ะถึงละเดี๋ยวเรานี่เปิดประตูแล้วไปกันเลยดีกว่าโอ้โหที่นี่มันจะมีของโบราณให้เรานี่เก็บไปขายได้จริงเหรอเนี่ย โอ้ยตรงนี้ขายได้ไหมอ่า ขายไม่ได้เราต้องไปสถานที่เป็นพักอะนะสถานที่พักอะมันก็จะมีของเยอะแยะเลยเฮ้ยอะไรอะโอ้ยมันมีค้างคาวด้วยโอ้ my god โอ้ my god ไปไปโอ้ my god ค้างคาวโจมตีอ้า อ้า โอ้ยโอ้ยช่วยฉันด้วยสิเฟ้ยเพื่อนช่วยเหลือตัวเองก่อนละกัน อ้าว โอ้โหเพื่อนไม่ยอมช่วยเลยนะ เพื่อนรักเรามากมากอืมเห็น อะไรที่น่ากลัวปุ๊บวิ่งหนีเลยทิ้งเราให้ตายอย่างโดดเดี่ยวโอเคเดี๋ยวเราก็ไปสำรวจต่อนะอ่าอันนี้เดี๋ยวเรามาดูซิอุ๊ยนี่เป็นบ้านอะเป็นบ้านมีอะไรป่ะมีค้างคาวอีกไหมเหมือนจะไม่มีใครอยู่นะ เอาล่ะเหมือนได้ยายาอะไรสักอย่างแต่ก็เราก็ได้นี่ด้วยโอ้โห เหมือนจะได้สร้อยคอนะเนี่ยเอาล่ะ เดี๋ยวเราก็เอาไปไว้ที่นี่เลยรถเข็นนี่เอาไว้ในหีบสมบัติต่อฟึบนี่ของที่เราได้มาโอ้โห จะต้องขายได้ดีแน่นอนเลยอ่ะ ไปงั้นเราก็ไปต่อเลยบุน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  เพื่อนเรามุ่งหน้าไปละตอนนี้เราก็ต้องไปอย่างโดดเดี่ยวอ่าดูสิตรงนี้มีอะไรไหมตรงนี้มีอะไรไหมเหมือนจะไม่มีอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮัลโหล มีใครอยู่แถวนี้บ้างไหมครับ อ่า stop ก่อน stop ก่อน ตรงนี้น่าจะมีของนะเนี่ย อ่า มาถึงละ เปิดเองเลย นี่ ไปสำรวจเองเลยครับ เอนี่ เราต้องจุดไฟ ปื๊ด ดูสิ ที่นี่มีอะไรเปล่า มีค้างคาวหรือเปล่า อือปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป ฟึบ มีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ โอ้ เจอข้าวสารเสกแล้วได้กำไรมาด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าได้ของมาเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย อือหือเอาละ แล้วก็ปีนขึ้นไปละอือฟึบ นี่ จากนั้นเราก็เอาของนี่ใส่เข้าไป โอ้โห แล้วเราก็ปิด แล้วก็แล่นรถไปต่อเลยบัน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 มา เลยครับ รถแรงครับแป้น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 โอ้ย ใครไม่ถอยจะชนแหลกเลยนะครับ อุ้ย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  หยุดก่อนหยุดก่อน เหมือนจะเจอบ้านกระต๊อบ อ่า นี่เอาของเอาของเอาของไปด้วย นี่แล้วก็เปิดชวาบนี่วู้มีร้านขายของอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็โยนของใส่หีบเลยฟึบเรียบร้อย อ่า ไหนดูสิ มีอะไรให้เราหรือเปล่า โอ้โห วันนี้วันนี้มีของอะไรมาแลกล่ะ โอ้ยขายของเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะผมขอแลกนี่น้ำยา อ่า ได้น้ำยามาแล้ว ตอนนี้เรามีน้ำยาในการหาของ ฮ่า ปีนขึ้นไปเลยฮึบปิดประตู จากนั้นก็แล่นรถไปเลยมามัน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  รถลากไม้ เหมือนรถสปอร์ต เป็นไง โอ้โห เร็วปะ เร็ว อ่า วิ่งแจ้นใหญ่เลย รถเรานี่โคตรจะเร็วเลย อ่ะ ลง รู้สึกว่าเกมนี้นะคะ ก็แค่ให้เราเนี่ยนะคะ ไป อ่า ตามจุดต่างๆนะคะ และสถานที่ต่างๆเนี่ย มันก็จะมีของให้เรามาขายนะ แล้วเราก็ เอาของนั้นนะคะ มาขายหรือมาแลกเปลี่ยนนะคะ ตาม ช็อปที่อยู่ตาม อ่า แถวนี้นะคะ อ่า และเราก็ต้องระวังด้วยนะ มันจะมีแบบพวกแบบค้างคาวหรือตัวอะไรอย่างเงี้ย จะมาคอยแบบขัดขวางเราด้วยนะ อันนี้ จุดไฟก่อน เอาล่ะ เรามาสำรวจที่นี่ต่อ โอ้โห ที่นี่ เป็นเมืองลึกลับ มันจะต้องมีของแรหายากแน่นอนเลย อืดเข้ามาแล้ว โอ้จุดไฟก่อน จุดไฟก่อน แน่ อ่า โอ้ มีกับดักด้วยอ่ะ โอ้ my god ตัวอะไรเนี่ย โอ้โอเค แปลว่าที่นี่มีของ แน่นอนเลย ต้องของดีๆแน่นอน เราก็จะต้องระวังด้วยนะ จะมีพวกแบบ อ่า คนที่ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่คนอ่ะ มันจะมีพวกสัตว์ประหลาดหรือตัวประหลาดอะไรอย่างเงี้ย อ่า เราก็จะต้องนี่ กินน้ำยาพรางตัวนะฮะ เออ เรากินน้ำยาพรางตัวแบบนี้ ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดนั่น มันจะมองเราไม่เห็นอย่างแน่นอนเลย นี่แสงสว่างเพิ่มนะทันทีเราก็มองเห็นอือหือเจอแล้วแต่มันไม่เห็นเราหรอกมองไม่เห็นใช่ปะมองไม่เห็นน่าเรากินน้ำยา ล่องหนไปแล้วเราก็วิ่งเลยฮ่าฮ่าเรามีน้ำยาเฟ้ยไม่กลัวอะไรทั้งนั้นโอ้โห หมวกเหล็กนี่หมวกทองนี่ต้องขายได้เยอะแน่นอนเลยอ่า ตอนนี้เราก็วิ่งเลยครับวิ่งวิ่งวิ่งเราจะต้องเอาของไปใส่ในหีบปื๊ดนี่เรามาทางนี้หรือเปล่านะ อ่ะ อู้ นี่ไง ในที่สุดเราก็ออกมาได้สำเร็จเรียบร้อยละอ่าเดี๋ยวเราจะเอาของนี้ไปใส่ในหีบอ่าในตัวแมปเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะก็จะให้เรานี่หาของเท่านั้นเองแล้วก็เจอ ของต่างๆนะคะมาขายนะแล้วก็เจอตัวประหลาดด้วยนะเราก็ต้องคอยระวังนะถ้าเล่นกับเพื่อนนี่ก็ต้องช่วยกันนะไม่ใช่เหมือนที่เราเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนวิ่งหนีไปก่อนแล้วอะเออ อ่าเราก็ต้องนี่เราก็มาแบบลองมาคนเดียวบ้างนะอ่าเพราะว่าเจอเพื่อนเจอเพื่อน <laughs> รักตัวเองนะ อ่าไม่ช่วยเหลือกันเลยเราก็ต้องมาเดี่ยวนี่แหละอืมเปิดประตูชอบแน่ วิบ้านหลังนี้มีใครอยู่ไหมโอ้มีเงาดำๆนั่นมันเห็นเราแล้ววิ่งเลยครับจะร้อนไหล จะหนีไปไหนฉันไม่ชอบแสงสว่างรู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันไม่ชอบแสงอ่าเป็นไงสลายเลยอ่ากลายเป็นปุ๋ยเลยครับจากนั้นเดี๋ยวเราก็เข้าไปโอ้มีอะไรบ้างไหมเนี่ยโอ้โห ไม่มีอะไรเลยโอ้ มาเสียเปล่าโอ้ยเสียเที่ยวชะมัดเลยเนี่ยอ่ะลองดูที่นี่สิมีอะไรไหม โอ้มีอะไรหรือเปล่าอุ้ยมีพิธีกรรมตรงนี้ด้วยอ่ะ โอ้โอ้เจอไหปลาร้าอ่าเอาเก็บเลยครับไหเราก็ขายได้เราจะขายทุกอย่างเลยครับอืมนี่ ขึ้นรถชวบนี่ได้ไหมาครับผมอ่าโยนเข้าไป ไหโบราณอ่ะเดี๋ยวเราก็มานี่ครับซะหน่อย อ่าแล้วก็ปิดประตูฟืบเรียบร้อยอ่าได้เชื้อเพลิงมาแล้วเราก็เผ่นไปต่อเลยฟืดไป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  ใครอยู่ทาง รถชนแหลกนะครับมืดนี่อ่ะเปิดแวบนี่เราจะต้องเฮ้ย เจอตัวอะไรอ่ะมันถือดาบด้วยอ่ะฮัลโหลฮัลโหลอ๋อเป็นทหารโอ้ โอเค ตรงนี้มีอะไรอ่ะโอ้มีคนอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะสวัสดีครับ รู้สึกว่าที่นี่น่าจะเป็นค่ายอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเอาไว้แลกของอะไรประมาณนี้หรือทำ quest นะคะอันนี้เมย์ก็ยังไม่แน่ใจแต่คนไหนนะคะชอบ map แนวนี้นะคะก็ลองมาเล่นกันได้นะก็ถือว่าสนุกเหมือนกันนะคะทุกคน
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ